ส่วนมูลนิธิคนเห็นคนภาคใต้ก็ร่วมกับสสสร่วมระดมความเห็นค่ะเพื่อนำไปใช้ในการทำโครงการหนึ่งปนหนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุมุสลิมค่ะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้กับพี่น้องชาวมุสลิมทั่วภาคใต้และผู้สูงอายุทั่วประเทศรองรับสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยค่ะ เพื่อให้ได้แนวปฏิบัติไปพัฒนาเนื้อหาหรือว่าหลักสูตรให้เหมาะสมกับโรงเรียนผู้สูงอายุชาวมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้มูลนิธิคนเห็นคนภาคใต้ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเลยจัดกิจกรรมเปิดเวทีประชุมปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งปนหนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุมุสลิมขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะโดยมีตัวแทนจากกลุ่มต่างๆจากสิบจังหวัดภาคใต้รวมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมเสนอแนะแนวทางด้วยกันค่ะ นางไพรัตน์วัฒนกุลผู้ประสานงานมูลนิธิคนเห็นคนภาคใต้ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการให้ความเห็นว่าสถานศึกษาในปัจจุบันไม่ได้มีบทบาทเฉพาะในเรื่องการเรียนการสอนเยาวชนอย่างเดียวค่ะแต่ว่าควรจะให้กลุ่มผู้สูงอายุได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนด้วยกันเลยเกิดแนวคิดขยายโครงการในโรงเรียนปนเป็นหนึ่งปนหนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุมุสลิมค่ะ
เราก็มองว่าในสถานศึกษาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทแต่เพียงเรียนหนังสืออย่างเดียวในกลุ่มของเด็กเยาวชน แต่ยังมีชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็เลยมีความคิดว่าเราทำปอเนาะอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราจะขยายโครงการเป็นหนึ่งปอเนาะหนึ่งผู้สูงอายุเนี่ยมันน่าจะเหมาะนะคะ ในโรงเรียนผู้สูงอายุเราก็มีการใช้หลักสูตรหลักสูตรเนี่ยโดยทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุของไทยพุทธเป็นส่วนใหญ่ แต่ในโซนมาทางภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยจะมีพี่น้องมุสลิมเนี่ยมากแล้วไม่ค่อยได้เข้าถึง กิจกรรมของผู้สูงอายุเท่าไหร่ ในสถานการณ์ภาคใต้ก็อาจจะไม่ไม่ไม่บริบทจะไม่เหมือนภาคอื่น นะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจัด หนึ่งปนหนึ่งกองผู้สูงอายุที่เรามามีกระบวนการเป็นหลักสูตรเลยในใช้บริบทของมุสลิม
ในบริบทของมุสลิมก็จะหมายความรวมถึงการเรียนหลักศาสนาร่วมกับการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆและเรียนรู้กิจกรรมนันทนาการค่ะโดยจะอาศัยโรงเรียนปอเนาะเป็นศูนย์กลางในพื้นที่และก็จะเปิดกว้างเพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลกลุ่มต่างศาสนาผ่าน สามสิบ โครงการในพื้นที่ สิบ จังหวัดนำร่องในภาคใต้ค่ะ
ใครไม่มีสมุดดินสอยกมือ ใครไม่มีสมุดกับปากกา
ปัจจุบันโรงเรียนของเด็กๆก็มีนักเรียนลดน้อยลงค่ะเพราะว่าโครงสร้างประชากรประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะการปรับโรงเรียนสำหรับเด็กๆให้ผู้สูงวัยได้ใช้ประโยชน์ร่วมก็จะทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรของชาติได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมกับสภาพสังคมด้วยค่ะ